หรือหมดทุกอย่างฮะ <laughs> ตอนเช้า FC ไม่ตื่น มีเยอะอยู่มีหลายคนอยู่นะที่ตื่นอะเราเล่นเกมอยู่ ตอนเที่ยงไม่รู้จะว่างไลฟ์หรือเปล่าเนี่ยวันเนี้ย มาฮะมาเรื่อยๆมาเร็วมาเร็วมาเร็วเรียบร้อยฮะ quest ใหม่แล้วเหรอ quest ใหม่คืออะไรอะ ไหวเปล่า ตันแล้วอ่ะ โอเค ใช่ครับผม คุยอยู่คนเดียวเลย <laughs> มาฮะแตกครับ กลับไปเอา quest ฮะ quest อะไรอันเนี้ย ข้ามเกาะใหม่เหรอ เดี๋ยวดิ Forget Land ก็คนนี้แหละ โต แล้วอีกตัวอยู่ไหนไม่รู้เนี่ยท้ายคิปเปอร์เนี่ย confirm ตัวเดียวไม่เกิดด้วย บนพระเลย พระปะเนี่ย บนนี้แน่ๆฮะ ยังไม่เกิดอะทำไงอะ หลังเกาะ หลังเกาะตรงนี้ใช่ไหม ไหนหลังเกาะตรงไหนเอ่ย อ๋อเกาะหลังนู้น เกิดยังฮะ เกิดได้ยัง มีแต่กล่องครับตอนนี้ ยังไม่เกิดเลย เกาะเล็ก ตรงนี้ใช่ไหม บอสจะไม่เกิดเลยฮะ รอไว้ครับ รอดีไหมอ่ะถ้าไม่รอไม่ผ่าน quest ใช่ป่ะ หรือผ่าน นอนยังไม่เกิดเลยนอน ผมต้องรอนอนอีกนานเท่าไหร่ ยุงไม่เกิดครับ โอเค รอฮะ ดีรอนอน พี่มันจะรอน้องที่อะไรนะเกาะทุกวัน ฟาร์มต่อได้ใช่ป่ะโอเค ครับ จะไม่ยาวอ่ะดิหมดเวลาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเตรียมตัวไปซื้อ <laughs> คูณ2ดีกว่าไม่ไหวฮะช้าเกิน เตรียมไปหาหมัดหาอะไรครับวันนี้ ลงมา เก็บกล่องนิดนึงฮะหาตัง 3 ล้าน เดี๋ยวผมรับ quest โอเคเช้านี้ก็ไปก่อนฮะ เดี๋ยวไปรับ อะไรนะ เดี๋ยวซื้อคูณ2จะได้ฟังมันเร็วๆ mastery ด้วยดีกว่า <laughs> แล้วเจอกันครับ กลางวันนี้อาจจะได้เล่นแล้วก็เย็นนี้เจอกันฮะสวัสดีครับเช้านี้ไม่ไหวละ นานเกิน